พระราชวิจารณ์คือบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับจดหมายเหตุซึ่งเป็นบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาจนถึงรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่าเป็นหนังสือที่เป็นหลักฐานสำคัญมากเล่มหนึ่งควรค่าแก่การทรงพระราชวิจารณ์ประกอบไว้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเคยประทานพระมติว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงประดิษฐ์คิดสร้างพระราชนิพนธ์ขึ้นด้วยกำลังพระปรีชาญาณและพระวิริยะอุตสาหะเพื่อพระราชทานเป็นมรดกแก่บรรดาผู้โดยเสด็จในทางศึกษาโบราณคดีทั้งชั้นนี้และชั้นหน้าในอนาคตการสืบไปไม่มีที่สุดและไม่รู้สิ้นประโยชน์ที่จะพึงได้ซึ่งพระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้และนี่คือกว่าจะเป็นไทย